สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับในคู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็เป็นกันในเซิร์ฟเวอร์ 555 ตลอดไปนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะทำการไปตีบอสโบลอสนะครับการจะปิดเจ้าโบลอสนะอย่าพาดูก่อนละกัน นี่ครับเข้าไปที่กิลนะท้าสู้กิล นี่นะครับเจ้าโบลอสนะ ตอนนี้คือเหลือแล้วทั้งหมด 15.21% นะครับนะใกล้ตาละเหลือเลยไม่เยอะมาก ซึ่ง วันนี้ผมมีตั๋วตีทั้งหมด3ใบนะครับ แล้วก็มีจากการ login ในการรวมเซิร์ฟนะครับ อีกประมาณ 7 ใบนะ นี่นะครับ1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบ6ใบ7ใบ นี่นะครับประมาณ7ใบนะที่ผมทำการดองไว้ โอเคนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องการไปตีของฟรีก่อนนะครับ3ใบนะแต่เดี๋ยวค่อยมารับอันนี้ทีละใบนะ เพราะว่ามันสามารถเก็บได้ทั้งหมด3ใบนะครับ ต่อวันนะ ไม่สามารถเก็บได้มากกว่านั้นแล้ว คือเราจะต้องพยายามทยอยตีก่อนละกัน โอเค อย่าพลาดดูของที่เราตีใส่ก่อนละกันนะครับ ว่าเราใส่อะไรบ้างนะ ที่ผมใช้ในการตีบอสก็มีเจ้าทัตสึมากิ UR นะครับเป็นตัวแบกในวันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่แบบผมปั้นสุดไว้นะสำหรับเจ้าทัตสึมากิแต่ว่าของอาจจะไม่ค่อยสุดมากเพราะว่า ผมก็ทำการดันพลังนะ เน้นพลังหน่อยก็เลยพลังก็นะมีแต่พลังตัวละครไม่ค่อยมีอะไรมาก แล้วก็ใช้เป็นคอโบลอสนะครับ ราชาทะเลทำให้เจ้ากระบองเหล็กแล่นติ แล้วก็เจ้าคิง UR G4 UR แล้วก็กระบองเหล็กนะครับ UR นะ เดี๋ยวพาดูของที่ใส่ก่อนละกัน ถ้าเสือเมื่อกี้นะครับ ใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับเซตจากกลนะ กราฟก็ใส่นี่ครับของแดงนะ นี่ตามนี้เลยครับสำหรับ ของแดงเจ้าทัตสึมากินะ แล้วก็นี่ครับการบัฟนะ แล้วก็ตาระดับ S ต่อไปก็เจ้า G4 นะครับ ใส่เป็น โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเซตพลังไฟนะครบเซต แล้วก็นี่นะครับการบัฟนะ โบนัสต่อสู้2แถวโบนัส speed 1แถวนี่นะครับตามนี้นะอัตราขีด2แถวก็ว่ากันไป นี่นะครับเป็นไงได้โจมตีเปอร์เซ็นต์มาแล้วครับ2แถวแล้วสำหรับของแดงถือว่าดีมากถือว่าดวงดีแล้วกันอะ ต่อไปก็เป็นเจ้าคิงนะครับ ใส่เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์นะครับ4ชิ้นนะแต่ว่ายังไม่มีเซตเพราะว่ายังหาของไม่ครบนั่นเอง แล้วก็การบัฟนะครับใส่ตามนี้นะ โบนัส HP นะครับ1แถวแล้วก็นี่นะ HP 3แถวตามนี้เลยนี่ครับดูให้ทันนะใครดูไม่ทันก็สามารถ กด หยุด stop แล้วก็ดูได้นะครับนะของตามนี้เลย แล้วก็เจ้ากระบองเหล็กนะตามนี้เลย นี่ครับแล้วก็เป็นนี่นะครับของไอกระบองเหล็กนะ ใส่เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเซตจากกลนะแต่ว่าอันนี้คือยังทำขึ้นของแดงไม่ได้นะครับ เพราะว่าขาดไอ้น้ำยานะประมาณ51ขวด คิดว่าอาทิตย์หน้าน่าทำได้นะครับสำหรับของแดงชิ้นนี้นะไม่น่ายาก แล้วก็เป็นครบเซตโอเค ต่อไปก็เจ้าโบลอนนะครับ ใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะ ไม่มีเซตนะครับ เพราะว่าทำแบบค้าๆนะ แล้วก็กาบับนะครับนี่ โบนัสต่อสู้โบนัส speed อะไรก็ว่ากันไปนี่นะครับตามนี้นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นเจ้าราชาทะเลลึกนะครับ ใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับผสมกันไปนะกาบับก็ใส่ตามนี้ครับโบนัส speed โบนัสต่อสู้นะ นี่แล้วก็ตายคงกับตายขี้ นี่ครับตามนี้นะ อ่ะ โอเคพาดูหน่อยกันนะครับว่าวันนี้ทัตสึมากิเราเนี่ยคือจะ ตีบอสได้แรงหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นการ buff สายพลังนะครับนี่ตัวทีมผมเนี่ยคือมีสายพลังทั้งหมด3ตัวนะครับก็มีเป็นทัตสึมากิโบลอสแล้วก็เจ้าคิงนะครับ3ตัวนะที่เป็นตัว สายพลังนะครับโอเคมา จาก 15.21 มาดูกันนะครับว่าผมตี10ดาบเนี่ยมันจะลดสักเท่าไหร่ อ่ะโอเคไปอยากให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับในการตีบอสโบลอสนะ วันนี้เนี่ยแกจะต้องตายนะโบลอส วาระสุดท้ายของแกนั้นมาถึงแล้ว มาครับจังหวะนี้เปิดมาโบลอสก็ทำการได้ยิงก่อนเลย มาครับยิงอัดหน้ามา10ล้าน damage แล้วก็ทำการไล่ ulti ไป มาทำการไล่ ulti ไปครับจังหวะนี้นะ มาครับ G4 บอกขอฉีดก่อนเลยแล้วกันฉีดไปครับ44ล้าน damage มาครับถ้าเธอมาเกตทำการไล่ปั่นไหม31ล้าน damage ที่ damage มันเบาเพราะว่ามันเป็นไอ้ damage เดี่ยวนะครับเจ้าโบลอสนะมันยืนอยู่แค่ตัวเดียว ทัศมกิเราเลย damage เบา ไปครับ G4 ทำการยิงไปหนึ่งที ฉีดไป24ล้าน damage มาครับกระบองเหล็ก UR บอกขอฟาดหน่อยแล้วกัน61ล้าน damage นะ ไปครับทัศมกินี่คือทำการปั่นต่อ ปั่นไปครับ45ล้าน damage ปั่นไปครับผมนะ โบลอสตีธรรมดาหนึ่งที แล้วทัตสึมากิไล่ปั่นอีก นี่ครับ key หลักของผมเนี่ยครับก็คือจะเป็นเจ้าทัตสึมากินะเพราะว่ามันก็ไล่ปั่นไม่ยั้งนะไล่ปั่นแบบไม่ยั้งไม่หยุด นะครับโบลอสต่อยไปเอ้ยไม่ใช่โบลอสต่อยไอ้ทะเลต่อยไปหนึ่งที ไปครับกระบองเหล็กฟาดไป59ล้าน damage ไปครับราชาทะเลทำการจิ้มธรรมดาหนึ่งที แล้วก็เจ้าไอคิงตีธรรมดานะครับเอาบทขยี้นะ หลังไปครับสนามราบิดไป มาครับกระบองเหล็กยุอาฟาด88ล้าน damage นี่ครับเจ้าคิงคือให้ตีธรรมดานะครับมันจะได้เป็นบทขยี้นะถือว่าทำให้ damage แรงขึ้นมาก นะครับฟูยุใครมา ทำการไล่โจมตีไปนะครับสำหรับทีมฮีโร่ ไปครับกระบองเหล็กฟาดมา J4 เปิดไปครับยิงมา50ล้าน damage โอ้โห นะครับทัศมกิปั่นมา38ล้าน damage แล้วก็ตามด้วยฟูบุกิย้ำมา6ล้าน damage ไปครับ passive ทะเลทำงานก็ตีไป ไปครับกระบองเหล็กฟาดไปหนึ่งที นี่เนี่ย63ล้าน damage มาครับแล้ว passive คิงมาหนึ่งที นะครับทำการติ๊กตอกไป มาครับ G4 ยิงซ้ำไปหนึ่งที30ล้าน damage มาครับกระบองเหล็ก UR ฟาดมา66ล้าน damage มาครับทัศมกิปั่นไหม ปั่นเลยนะครับ52ล้าน damage นะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวให้โบลอสตี ulti หน่อยแล้วกัน นะครับเพราะว่าลูกไฟเหลือพอนะ ยิงไปครับ41ล้าน damage อ่ะ นะครับถ้าเซมกิปั่นไหม3ไป ไปครับแล้วก็ทะเลทำการตีธรรมดาไป นี่เนี่ยจิ้มไป มาครับแล้วก็เจ้าคิงเหมือนเดิมครับตีธรรมดาหนึ่งทีนะ หมากระบองเหล็ก UR แล้วก็ฟาดไป88ล้าน damage โอเคนะครับเข้าสู่ turn ที่3โบลอสยิงมา นะครับ10ล้าน damage ยิงไม่เข้านะ เพราะว่าเลือดขาวนี่คือเยอะมาก ทั้งเลือดขาวทั้งเม็ด gem นะครับเต็มไปหมดเลยนะ ยังก็ผื่นขึ้นด้วย20หลอดแน่นๆนะครับทีมผมนะ โบลัสนี่คือถึงกับตีไม่เข้า นะครับ G4 ยิงไป50ล้าน damage ทัศมกิปั่นไป38ล้าน damage โบลัสนี่คือโดนปูยี่ปูยำนะครับจังหวะนี้นะ ไปคีย์ทำการ engine ไปหนึ่งที ไปครับ G4 ยิงมา ไม่แน่30ล้าน damage มาครับกระบองเหล็ก UR ฟาดไป66ล้าน damage อ่ะเดี๋ยวดูตีสักประมาณ5 turn แล้วกันนะครับเดี๋ยวทำการกดข้ามนะ ครับลุยต่อเลย สัก5 turn แล้วกันนะครับเดี๋ยวทำการกดข้ามนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปเอา รอบในการตีมาเพิ่มนะ มาดูกันนะครับว่า10รอบนี้คือผมจะทำ damage ได้สักเท่าไหร่ ไปครับฟาดไป66ล้าน นะครับบอลตีธรรมดาลืมให้ ulti นะลืมเลย ไอ้ให้ทะเล ulti หน่อยละกัน ไอ้ครับย้ำมา ครับแล้วเจอทะเลแล้วจู่โจมหน่อย นี่เนี่ยซัดหน้าไป28ล้าน damage นะครับคินทีมลา มาแล้วก็บองเหล็ก UR บอกขอฟาดหน่อยแล้วกัน88ล้าน damage เท่าเดิมนะครับ damage นะ มาครับก็สู่ turn ที่4นะ ไปทำการไล่โจมตีไป ฟาดไป มาครับจังหวะนี้ G4 บอกขอยิงหน่อยแล้วกันจังหวะนี้ขีดไปนะครับ50ล้าน damage เหมือนเดิมนะ โอเคครับทัศมกิปั่นไหม38ล้าน damage ก็อยู่ประมาณที่เดิมนะครับไม่ค่อยขยับนะ พาเสพทะเลมาจังหวะนี้พากระบองเหล็กไล่ฟาด ครับกระบองเหล็กฟาดไปนี่แน่63ล้าน damage มาครับ passive คิงซ้ำไปหนึ่งที มาครับ G4 ฉีด30ล้าน มาครับกระบองเหล็กฟาดไป66ล้าน damage มา ทัศมกิจังลงมาแล้วจังหวะนี้หมุน52ล้าน damage นะครับถือว่าใช้ได้นะ ครับย้ำไป6ล้าน มาแล้วโบรอสบอกขอยิงหน่อยแล้วกัน ไปครับโบลอสหยิบไป42 ล้าน damage ถ้าซัมเกะไล่ปั่นไหม38 ล้าน damage ก็อยู่ประมาณนี้นะครับน่าจะคงที่แหละสำหรับ damage นะ เพราะว่าไม่ได้มีเจ้ากระดูกแตก ตำแหน่งไม่พอนะครับสำหรับเจ้าไอ้ ซอมบี้แมนร่างหนึ่งนะตำแหน่งมันแน่น โอเค มาครับกระบองเหล็กฟาดไป ไม่อีกเนี่ย88 ล้าน damage อ่ะโอเคนะครับเข้าสู่ตัวนี้ให้เรียบร้อยของการขอกดข้ามแล้วกันนะ มาดูกันนะครับว่า damage ผมนี่คือเท่าไหร่นะสำหรับ รอบแรก มากดข้ามเลย มาครับ damage เรานี่คือปาไปเท่าไหร่เนี่ย800 ล้านหรือเปล่านะ ร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านเหรอ โอ้8,000 ล้านนะครับสำหรับรอบแรกนะ อ่ะมาครับรอบฟรีมีอีก2รอบทำการกดตีเลยแล้วกัน มาดูกันนะครับว่า damage นี่คือจะตายหรือเปล่าสำหรับโบลอสนะ มา เรายังมีรอบฟรีอยู่ข้างนอกนะครับอีกประมาณ7รอบนะ อ่ะกดข้ามมา มาครับ damage นี่คือก็ 7,900 ประมาณ 7,900 ล้านนะ มาครับแล้วก็รอบอีกรอบหนึ่งรอบฟรี เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปรับของฟรีจากด้านนอกนะอีกหนึ่งที นะครับกดข้ามไปเลย มา วันนี้เนี่ยแกต้องตายแล้วโบลอส เพราะว่าเป็นการรวมพลังนะครับกับคนในกิลนะเป็นการนัดกันตีโบลอสอ่ะ 8,000 ล้าน โอเคนะครับตอนนี้คือเหลือประมาณ 9.47 นะครับเปอร์เซ็นต์นะ โอเคไปเดี๋ยวขอทำการไปเอารอบฟรีสัก3รอบก่อนละกันมา เพราะว่ามันสามารถดอนได้ประมาณ3รอบนะครับมา กดมาเลย3รอบเสร็จแล้วค่อยกลับไปตีใหม่ อ่ะเหมือนเดิมนะครับกดข้ามข้ามไปเลยนะ เพราะว่ายังไงก็ต้องตายอยู่แล้วแหละ เพราะว่าตัวบั๊กนี่คือยังไม่มีใครตีนะตัวบั๊กนี่ ยังเหลือตัวบั๊กอีกหลายคนนะครับที่ยังไม่ตีนะยังไงก็ตายแน่นอนสำหรับโบลอสวันนี้ ฮะจุดจบของแกมาถึงแล้วครับโบลอสนะ ไม่รอด มาครับ damage 8,000 ล้านเหมือนเดิม อ่ะเหลือ 8.57% นะครับตอนนี้นะ ไปอีกดาบ ยังไงก็ไม่รอดนะครับวันนี้นะ ต้องตาย ยังไงก็ต้องตาย อ่ะตายเลยหรือเปล่าน่าจะยังไม่ตายนะครับเพราะว่าผมตีเองคนเดียวก็ damage ไม่ค่อยขึ้นเยอะมากเท่าไหร่นะ อ่ะ 7,900 ล้าน มาครับแล้วก็อีกหนึ่งดาบของฟรีนะ มากดตีไปเลย มันก็เหมือนเดิมนะครับกดข้ามไปเลยนะ อ่ะเหลือประมาณ 8% ละ ถ้าเหลือ 5% นี่คือน่าจะตายนะครับเพราะว่ามันจำกัด limit ไว้ที่ 5% นะ อ่ะ 7,900 ละเหมือนเดิมนะ 7,900 ล้าน อ่ะ เหลือประมาณ 7.19% นะครับ 7% นะอ่ะไปอย่าไปเอารอบฟรีเหมือนเดิม รอบฟรีของเราก็นี่นะครับอีก3ใบนะ จัดไป ไปครับยังไงต้องตายวันนี้ต้องตาย 6% ละมา ยังไงก็ตายแน่นอนครับสำหรับโบลอสนะ ไปเลยกดข้าม ตอนนี้คือมีคนกำลังช่วยกันตีนะครับตอนนี้ใกล้ตายละเหลือกระปิดเดียวจะตายไหม มา แล้วก็ 8,000 ล้านเหมือนเดิม อ่ะเหลือ 6.29% นะครับใกล้ตายนะมาอีก2ที ต้องตายแล้วจังหวะนี้ต้องตายแล้วแหละ 6.29 ตีรอบนี้ก็น่าจะตายหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อนละกันตายไหม อ่ะกดข้ามมาครับจังหวะนี้รอมัน รีคูลดาวน์ก่อน มาครับ 7,950 ล้านตายไหม เหลือ 5.41% นะครับอ่ะอีกดาบหนึ่ง มา อีกหนึ่งดาบ ไปครับน่าตายครับสำหรับรอบนี้นะรอบท้ายของแกแล้วโบลอส ยังไงแกต้องตายนะวันนี้ มันคือจุดจบของแกแล้วโบลอสในเซิร์ฟเวอร์55นะ โอเค มาครับ เรียบร้อยตายไหม อ่ะเรียบร้อยนะครับเอาชนะได้ไหมครับสมาชิกนี่ไงเป็นไงตายเรียบร้อยนะครับสำหรับโบลอสนะโอ้โห อ่ะได้เป็นกล่องท้าสู้ไปนะครับก็มีโอกาสได้เป็นของเซตนะครับเป็นของทองนะถือว่าดีนะครับสำหรับอันนี้นะ โอเค damage ที่ผมตีทั้งหมด9ดาบนะครับทำไปทั้งหมด72,000 ล้านนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะแต่ top หนึ่งนี่คือทำไปเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ150,000 ล้านหรือเปล่านะโอ้โห damage โคตรแรงนะครับคุณสไปดี้หรือเปล่านะครับคนนี้ damage แรงเวอร์เลยอ่ะมาขั้นตอนการรับของรางวัลก่อนละกันนะครับสำหรับชั้นที่9นะ รับมา โอ้โหแล้วไม่มีของทองได้เป็น เศษเซตจากกลนะครับ1เศษนะ เดี๋ยวดูของม่วงหน่อยโจมตีป้องกัน โจมตี SP ป้องกันป้องกัน <laughs> แต่ละชิ้นนะครับจะลองเลยนะ โอเคนะครับก็ทำการเอาชนะโบลอสได้เรียบร้อยนะครับสำหรับโบลอสล่าง2แล้วก็ ไม่รอดเนื้อมือของกิล MagicSquad นะครับเรียบร้อยนะตายเรียบร้อย อ่ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปในการมาตีโบลอสเป็นไงบ้างครับนะนี่นะครับได้ คืนมาครับ1ใบนะก็เดี๋ยวเข้าไปตีผู้นี้แล้วกันนะสำหรับตัวนี้ โอเค สำหรับคลิปการตีบอสก็ประมาณนี้กันนะครับนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยครับนะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย